สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะแกว่งตัวในกรอบแคบๆก่อนนะคะ โดยเปิดตลาดค่ะมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ ราคาทองคำนะคะมีการ rebound กลับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ปิดต่ำสุดที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ทั้งนี้นะคะได้รับแรงกดดันค่ะจากความเชื่อมั่นนักลงทุนต่อเศรษฐกิจของยูโรโซนนะคะ ยังคงทรุดตัวลงค่ะ รวมไปถึงนะคะ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรของอิตาลีและสเปนยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะ และในวันนี้นะคะก็ได้มีการประกาศออกมาว่ากองทุน อี เอส เอ็ม นะคะจะมีการใช้อย่างเป็นทางการในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ ก็ต้องรอดูว่าจะมีผลดีต่อค่าเงินยูโรและราคาทองคำได้อย่างไรนะคะ สำหรับในคืนวันนี้ไม่ได้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมานะคะ ก็จะมีการติดตามผลการประชุมในวันพรุ่งนี้แทนเกี่ยวกับเรื่องของรัฐมนตรีคลังยูโรโซนนะคะ จะมีการประชุมกันในวันพรุ่งนี้นะคะ เราลองมาดูกราฟทางเทคนิคนะคะ จะเห็นว่าในราย สี่ ชั่วโมงนะคะ เส้น Stochastic อยู่ในโซน oversold นะคะ มีแนวโน้มจะหักหัวชี้ขึ้น ก็แสดงทิศทางถึงการ rebound กลับขึ้นมานะคะ แต่ก็เป็นการ rebound ที่ค่อนข้างเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากแรงนะคะ แรงซื้อไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นัก แนวต้านนะคะยังมีอยู่ที่ หนึ่งห้าแปดห้า และ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ นะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่ moving average หลายๆเส้นรวมตัวกันนะคะ ก็แนวโน้มผ่านขึ้นไปก็น่าจะค่อนข้างยากค่ะ สำหรับในภาพกราฟรายวันนะคะ จะเห็นว่า Stochastic เริ่มอยู่ในโซน oversold นะคะ แต่แนวโน้มการปรับตัวลงก็ยังมีแนวโน้มเป็นไปได้ต่อค่ะ ซึ่งถ้าวันนี้ไม่สามารถ rebound ผ่านทะลุ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ การปรับตัวลดลงมาต่อในวันถัดไปนะคะ หรือในคืนนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ โดยแนวรับสำคัญยังคงอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ก็ถ้ารับอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นการ sideway ไปเรื่อยๆ จนจบในช่วงสามเหลี่ยมนี้ แต่ถ้าหลุดสามเหลี่ยมเมื่อไหร่ก็น่าจะมีการปรับตัวลงมาแรงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ต้องรอดูนะคะว่าจะปรับตัวอย่างไร สำหรับในวันนี้น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆก่อนนะคะ โดยมีแนวรับ หนึ่งห้าเจ็ดห้า หนึ่งห้าหกศูนย์ และแนวต้าน หนึ่งห้าแปดห้า หนึ่งห้าเก้าศูนย์ นะคะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ